อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเช่นเคยนะครับ kaling วันนี้รายการรีวิวตามใจกูนะครับวันนี้เรามารีวิวผู้รักษาประตูแพ็ค AC มิลาน Christian Abbiati ครับเป็นโกที่หลายคนอาจจะมองข้ามนะแต่ผมบอกเลยว่ารีวิวมากูยังอึ้งครับแรกๆอาจจะแปลกๆแต่พอหลังๆมาไม่เอาเรื่องจัดเดี๋ยวไปดูในไฮไลท์นะโดยแนวทางคณะผมจะอัพประมาณนี้นะสำหรับทางด้านอาเบติแล้วก็แนะนำว่าใส่เป็น boost เซฟวิ่งได้นะแต่อันนี้ยังไม่ได้ใส่ boost นะครับอัพเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ มาดูค่าพลังด้านในของเจ้าตัวครับ โดยเจ้าตัวนะครับจะมีส่วนสูง 191 เลยนะครับผมอายุ 33 นะ ถนัดเท้าขวาเป็นหลักนะครับ มาใน playstyle attacking goalkeeper ก็คือโกออกมาจากเส้นออกมาตัดบอลตัดเกมนะ เดี๋ยวรอดูในไฮไลท์นะ หลายๆช็อตที่แกออกมาตัดเกมนะครับ ค่าพลังก็จะเด่นไปทางด้านแบบนี้นะครับสำหรับค่าพลัง GK อาจจะไม่ได้ดูโดดเด่นมากอะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับผมนะ แต่ว่าเล่นจริงไม่เอาเรื่องเฉยเลยนะครับนะ skill ที่ได้มาก็ประมาณนี้นะครับ มี GK Director Fighting Spirit skill กัปตัน อะไรพวกนี้ด้วยนะสำหรับทางด้าน GK รายนี้ถือว่าจะ skill ครบนะ อาจจะใส่เป็นพวก One Touch Pass Two Passing เสริมเพิ่มเติมเข้าไปให้แกก็ได้นะสำหรับทางด้าน อาเบตินะครับตำแหน่งที่ไปเล่นในการรีวิวก็จะเป็นตำแหน่ง GK นะครับ เดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มกันเลยครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะครับ ไปดูฟอร์มแกเลยครับว่าแกโหดขนาดไหนโดดทรงโดดเซฟมากน้อยเพียงใดไปชมกันเลย ครับผมเริ่มการรีวิวอาเบติครับผู้รักษาประตูครับของ AC มิลานครับช็อตแรกเซฟได้นะบอกไว้ก่อนนะผมอึ้งมากนะคือส่วนตัวผมคิดว่ามันจะแบบตรงเป็นตุงไปเลยนะคือแบบไม่ได้คาดหวังมากนะแต่พอเล่นครับทุกคนดูช็อตนี้ครับ1เซฟครับ fake มาครับฝั่งตรงข้าม2เซฟครับแล้วกองหลังเคลียร์ไม่พลาดไม่ผ่านครับแล้ว3เซฟครับโอ้โห ของจริงครับอาเบติครับผมบอกเลยว่าน่าเล่นอยู่นะสำหรับ GK ตัวนี้ใครเปิดได้อยากให้ลองมาจับดูนะแต่ผมว่าพวกปีเตอร์ชไมเคิลหรือว่าบุฟฟอนนะครับปีเตอร์เช็คฟานเดอร์ซาจะดีกว่านะแต่ถ้าใครไม่มีโกจริงๆเปิดตามล่ามาก็สามารถเอามาใช้งานได้ครับดูการซัดโอ้โห ของดีครับอาเบติจังหวะโดนมันก็มีนะไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะครับทุกคนมันอยู่ที่การบังคับตัวเราด้วยนะนี่ดูโอ้โห ไม่ได้เล่นๆนะครับแต่ละชงแต่ละช็อตนะครับแล้วลูกนี้น่าจะโดนครับเรียบร้อยครับโล่งๆแบบนี้ไม่น่ารอดอยู่แล้วนะยิงมาอาเบติคว้าไว้ได้ครับโอ้โหเป็นโกอีกตัวหนึ่งแล้วกันที่ผมบอกเลยว่าใครที่เปิดได้อยากให้ลองเอามาจับดูนะครับออกมาตัดเกมออกมาตัดบอลถือว่าดีนะอาจจะมีจังหวะเล็กๆน้อยๆช่วงแรกๆนะแต่หลังๆมาผมว่าพอสะสมฟอร์มมาแล้วทำได้ดีขึ้นนะสำหรับทางด้าน Christian Abbiati นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวอาเบติเดี๋ยวเราไปตัดเกรดดีกว่าว่าผู้รักษาประตูรายเนี้ย ผมจะให้เกรดประมาณเท่าไหร่น่าเล่นน่าใช้งานมากน้อยเพียงใดนะครับไปตัดเกรดกันเลยดีกว่าครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Christian Abbiati ผมว่าเฮ้ยมันว้าวนะผมให้สำหรับผมให้9เต็ม10เลยนะอาจจะไม่ใช่โกระดับ meta แต่พอใช้งานได้ครับอาจจะมีจังหวะเหวอบ้างเป็นบางช็อตแต่ว่าผมว่าหลายๆช็อตแกก็ทำได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะการออกมาตัดเกมตัดบอลเซฟลูกยิงจ่อๆนะครับ 2-3 เชฟติดๆกันนะครับทำได้ดีครับยืนตำแหน่งโอเคนะข้อเสียจะมีจังหวะบางช็อตที่ออกเดินออกมาตัดเกมเดือๆไม่ได้บอลแล้วก็ บางช็อตที่แบบว่าพลาดนะครับแบบว่ายืนมองอะไรลูกบอลเป็นบางช็อตนะแต่ภาพรวมผมว่าอยู่ในเกณฑ์ดีใช้งานได้ใครที่เหมาแพ็คนี้มาได้โกตัวนี้อยากให้ลองจัดแต่ถ้าสมมติว่าเรามีปีเตอร์ชไมเคิลมีปีเตอร์เช็คอยู่แล้วแล้วเราไม่ได้เล่น full team อะไรขนาดนั้นก็ใช้เป็นตัวพวกนั้นไปก่อนก็ได้แต่ถ้าแบบว่าอยากลองโกใหม่ตัวใหม่ๆผมว่าสามารถจัดอาเบติมาใช้งานได้เลยนะสำหรับ GK รายนี้เป็น GK อีกหนึ่งตัวที่ผมว่าเปิดมาได้และไม่น่าเสียดายเลยนะครับสำหรับทางด้านอาเบตินะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรีวิว GK รายนี้คลิปอาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับสำหรับทางด้านการรีวิวนะก็ใครที่ชอบคลิปการรีวิวแบบนี้ก็สามารถมากดติดตามกดไลค์กดใจกดแชร์กันได้นะครับส่วนพวกรุดกุลิตนะครับ สลาตันลงให้แล้วหน้าช่องสามารถไปรับชมย้อนหลังกันได้นะครับอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะอะไรคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดใจฝากกดแชร์หน่อยนะใครที่อยากจะดูรีวิวสั้นๆได้ใจความเร็วๆสามารถไปรับชมได้ที่ช่อง TikTok นะครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับผม